ก็สวัสดีครับ ผมต้น Witawas นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการขายของออนไลน์นะครับ ถ้าคุณรู้สี่สิ่งนี้แล้ว เอ่อ คือคุณจะขายได้ทุกอย่างนะครับ สี่สิ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือ ลูกค้าคุณเป็นใครนะฮะ ลูกค้าคุณเป็นใครคุณต้องรู้ก่อนนะฮะว่าลูกค้าของคุณนั้นคือใครนะครับ และคุณแก้ปัญหาอะไรกับเขาได้บ้างนะครับ สิ่งที่สองที่สำคัญนะครับ คือ ลูกค้าของคุณอยู่ที่ไหนนะฮะ เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ Facebook หรือเปล่า เขาอยู่ที่ Shopee ไหม เขาอยู่ที่ Lazada หรือเปล่า อันนี้คือคุณต้องรู้นะฮะ สิ่งที่สามนะครับ คุณจะขายเขายังไงนะฮะ คุณจะขายเขาด้วยวิธีไหน คุณต้องมี OFFER ไหมนะครับ คุณต้องมี เอ่อ ข้อเสนอพิเศษให้เขาหรือเปล่า เพื่อให้เขาได้คุณค่าที่มากขึ้นนะฮะ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายคืออะไร คือทำยังไงนะฮะ ให้เขาเห็นสินค้าของคุณนะครับ สำหรับสี่สิ่งนี้คือสี่สิ่งที่สำคัญนะฮะ สี่สิ่งที่สำคัญที่คุณต้องมีนะครับ